เราไปสอยกล่องรองเท้ามามี สอง ชั้นกับ หก ชั้น เราเลือกเป็น หก ชั้นมาประหยัดเวลาในการติดตั้งโดยที่ไม่ต้องประกอบชิ้นส่วนใดๆเพิ่มเติม เพียงแค่กางกล่องรองเท้าออกมาแบบนี้ หรือแม้แต่จะพับเก็บก็ง่ายๆแบบนี้เลย เมื่อเราจะติดตั้งวางลงนอนแบบนี้ จากนั้นก็ผลักด้านหลังแล้วดันให้แน่น เพื่อให้ฐานของตัวกล่องมั่นคง ต่อมายกกล่องขึ้นจะเห็นว่ามีสติกเกอร์ติดอยู่ที่ฝาให้แกะออกก่อน แล้วใช้มือดันด้านในเพื่อติดตั้งฝาปิดเปิดของกล่องรองเท้า เช็คดูความแน่นหนาของกล่องแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย รุ่น หก ชั้นนี้มีขนาดใหญ่เก็บรองเท้าได้ถึง สิบ คู่บวกกับรองเท้าบูทที่อยู่ด้านล่างอีก สอง คู่เป็น สิบสอง คู่ ใส่ได้เยอะจุใจกันไปเลย ฝาปิดเปิดเป็นแบบแม่เหล็กทั้งด้านบนและด้านล่างเปิดปิดง่าย ด้านบนสามารถวางรองเท้าได้อีก ตัวกล่องสีขาวเป็นพลาสติกอย่างดีหนาแข็งแรงเอียงแล้วไม่ล้มง่าย ตัวฝาปิดเปิดเป็นสีชา มีรูระบาย เปิดปิดง่ายเป็นแม่เหล็กทุกชิ้น ตัวฝาสีชาโปร่งแสงสามารถมองเห็นรองเท้าด้านในได้ ด้านล่างมีล้อมาให้ทั้งสี่มุม เคลื่อนย้ายสะดวกสามารถเดินหน้าถอยหลังได้อีกด้วย ชั้นรองเท้าของเก่าเราน้องแมวชอบมาชิงช่องใส่ ป้องกันอะไรไม่ได้เลย แถมฝุ่นเกาะรองเท้าเยอะมากด้วย จนมาเจอกล่องรองเท้ารุ่นนี้ใส่รองเท้าผ้าใบได้เยอะ ไม่ต้องกลัวน้องแมวมาชิงช่องใส่อีก โดยเฉพาะรองเท้าสามีที่เป็นคนเท้าใหญ่ ก็เก็บรองเท้าผ้าใบคู่ใหญ่ๆได้สบายมาก ไปละบาย